เฮ้ยทำไมวันนี้เหมือนฝนจะตกจังเลย Oh no! สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะไปต้มไข่ให้พ่อกินครับนะครับ
Wow.
แต่พ่ออยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันน่ะ อืม แต่พ่ออยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นไง พ่อนั่งอยู่นั่นไง พ่ออยากกินไข่ต้มไหม
อยากดิ
โอเค
มีไข่อะไรบ้างล่ะ
มีไข่ต้มกับไข่ย่างมะตูม
งั้นพ่อเอาไข่ต้มสุกแล้วกัน
โอเค
อยากกินแบบสุกๆนะ
โอเค
แล้วน้องกายไปเรียนการต้มไข่มาจากไหน
อ้าว ก็ ฝึกเอาไง
ฝึกเอาเหรอ
จ้ะ
เก่งมากเลย งั้นไปต้มให้พ่อกินเลย
โอเค
ไปกินไข่ต้มกันทุกคน
โอเคปะเราไปเอาไข่มาต้มกันเพื่อนๆ เราได้แล้วไข่เป็ดนะครับ อย่างนี้เลย นี่นะครับ
Okay.
นี่นะครับ ทีนี้ผมก็เอาน้ำร้อนมาต้มกันนะครับ เราเจอหม้อแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็เอามาใส่น้ำเลย พอแล้วนะครับ เราก็ไปใส่เตาแก๊สนะครับ นะครับ แล้วก็เอาไข่มาใส่นะครับ ใส่ทีละลูกนะครับ มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็เปิดเลยนะครับ จะเปิดแล้วนะครับ ได้แล้วครับ แล้วลงหน่อยนะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย ทีนี้เราก็รอให้น้ำมันเดือดนะครับ เพื่อนๆ ถึงห้านาทีแล้วนะครับ ผมก็เอาไข่ตอนมันสุกแล้วผมก็เอาไข่มาปอกนะครับ ผมก็มาปอกตรงนี้นะครับทีนี้ผมก็ปิดแก๊สนะครับ ทีนี้นะครับ นี่นะครับ สุกแล้วนะครับ ผมก็เอามาตักนะครับ วางไว้ตรงนี้ก็เลย ครับ มันจะสุกไม่สุกนะครับ วางค่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอาหม้อไปใส่ถ้วยไปใส่กะละมังนะครับ นี่นะครับ หม้อมันร้อนอยู่นะครับ นะครับ ตอนเราแช่น้ำให้มันเย็นนะครับผมก็มาปอกเลยนะครับนี่ครับ แต่ นะครับนี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ใส่เลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้ผมก็เอามาปอกเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่ครับ สีอย่างนี้เลย นี่นะครับ ที่สีอย่างนี้เลยครับ จุ๊บ ตอนแกะ นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่เสร็จแล้ว สวัสดีครับผมกายชาแนลครับ ผมก็เอาไข่ต้มมากินกับพ่อนะครับ
เราแบ่งกันแล้วได้คนละสองฟองนะครับเพื่อนๆน้องกายต้มเองกับมือ
ใช่ ใช่
เรามาดูกันเลยว่าไข่ สามระดับของน้องกายจะมีระดับไหนบ้างนะครับ
มันจะอร่อยแค่ไหน
เรามีซอสด้วยใช่ไหมใส่ซอสด้วย
ใช่ เอามาใส่นี่เลยครับ
ก็ลงมาอย่างนี้เลยนะ โอ้ ปอกเองกับมือด้วยนะครับผมเพื่อนๆน้องกายนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
น้ำออก มีน้ำด้วยครับ
นี่นี่มาดูนี่มันนี่นี่ตะกล้องอือหือนะฮะดูดิโอ้โห ใส่ซอสหน่อยใส่ซอสหน่อย
นี่ครับ
ซอสหน่อย
นี่นะครับ
อืมเหยาะซอสนิดหนึ่งนะฮะอืม อืมยอด
อื
โอ้โ
ม
เยโป้เลยใช่ไหมสุดยอดเลย
ใส่ซอสใส่ซอส
โอ้โห ไข่ยางมะตูมนะฮะที่น้องกายต้มไข่สามระดับนะครับผม
ใส่ซอสใส่ซอสด้วย
นี่นะครับ
ใส่ซอสตรงกลางใส่ซอสตรงกลางด้วยสิ
เหรอโอเคโอเค
ใส่ซอสตรงกลางอร่อยดิ
ได้ได้ ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ตรงนั้นเลย
อื
โอ้โห
ม เยอะไหมใส่ซอสตรงนี้ด้วยอ่ะอ๋อกินกันเลยครับเพื่อนๆเรามาชองลองเลย เมื่อคืนนี้อ่านหนังสือใช่ไหมน้องกาย
ใช่ครับ
กอไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กอเอ๋ยกอไก่เลยใช่ไหม ท่องได้สุดเลยใช่ไหมถึงฮอนกฮูกเลย
ชิมดิ
อ่าได้ได้
อร่อยนะ
อืม อืม สุดยอดเลย
Okay.
วันหลังทอดไข่กินด้วยนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวจัดให้เลย
อืม นั่นแหละ วันหลังน้องกายทำอะไรเป็นบ้างอ่ะ อยากจะกินแบบฝีมือน้องกาย
ส้มตำด้วยแล้วก็ไข่ทอด
ส้มตำด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตำบักหุง
ของมักเลยทุกคนชอบตำบักหุ่งนะ อืม อืม ละมุนปาก อืม
อื
อืม
ม
อืมครับครับ
อืมว้าวว้าวว้าว
อืมอืม
โอเคโอเคโอเคขอบคุณ
ครับ โอ้โห เราแบ่งกันได้คนละสองฟองเนาะใช่ไหม อืมตำบักหุ่งนี่มันใส่อะไรบ้างอะน้องกาย
มีใส่พริก
Okay.
น้องกาย
ใช่
ระดับน้องกายนี่กินพริกได้กี่เม็ด
ใส่ปลาร้า
ไปละ
กายใส่กายกินพริกได้ สองเม็ด
สองเม็ด โอเค
ใช่
แล้วก็ใส่อะไรด้วย
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่อะไรบ้าง
ใช่ น้ำตาล
น้ำตาลใช่ถูกต้อง
Okay.
แล้วก็อะไรอีก
เกลือ
เกลือเกลือใส่ด้วยเหรอ
ใช่
อ่าอ่าใส่เกลือด้วยสูตรน้องกายอืม
เนี่ยใส่อย่างนี้แหละดู
โอ้โหใส่แบบนี้ใช่ไหมเคยเห็นอยู่อืม
ใช่
แล้วก็ใส่ ไทยชูรสผงนัวใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้แล้วทอดไข่อะใส่อะไรบ้าง
ใส่ น้ำมัน
เหรอ
Okay.
ใช่ไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่ผักด้วยนะ
อืม
แบบใส่ผักด้วย
อ๋อ ถ้าชอบผักก็ใส่ผักอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ได้ได้ได้ อืมน่าอร่อยว่ะ วันหลังเนาะวันหลังเนาะเพื่อนๆเนาะกินทอดไข่น้องกายใส่ผัก แล้วก็ส้มตำด้วย ใส่เกลือนะฮะส้มตำ
ใส่ตำหูด้วย
เออแหละตำบักหุงนั่นแหละแซ่บนัวโอเคเลย เนาะ
ใช่โอเค
อืมอร่อยว่ะ อืม
อืม
จะหมดแล้ว โอ้ เอา เอาฟังนี้ให้น้องกายเลย ยั่วๆ โอ้โหดู
อร่อยมากครับผู้ชม
ยอด เหมือนฝนจะตกเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่
โอ้โห นี่ เพิ่งได้กินครั้งแรกนะฮะฝีมือน้องกายนะฮะ ซึ่งสุดยอดมากโอ้โหขนาดต่อยังอยากกินด้วยเลยดูดิโอ้โหเนี่ยบินว่อนเลย ขนาดต่อยังหิวโหยเลยแบบ ไข่ต้มไข่ว่าหอมเป็นยังสามบ้านน่ะนะ ยอดเลยจริงๆ โอ้โคตรสุด เนี่ย เนี่ยดูอืม อืม อร่อย อร่อยแบบขั้นเทพโอ้ โชว์สเต็ปไปหนึ่งที ยอดจริงๆ ใช่ไหม
อืม ใช่
อืม อืม
อร่อยมากครับ
ยอดเลย อืม ใกล้จะหมดแล้วรีบกินให้หมดเนี่ยท่านผู้ชมน้ำลายเหลยเลยโอ้ยน้ำลายเหยโอ้โหเหลยอะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว เรียกท่านผู้ชมกินด้วยหน่อยนะ
กินด้วยไหมครับ คุณผู้ชม
มาครับ กินไข่ต้มครับ
ใช่ครับ
ไข่ต้มน้องกายนะฮะ ต้มเองกับมือไข่สามระดับ ระดับหนึ่งเอาไปต้ม ระดับสองเอาไปปอกระดับสามกินนะฮะไข่สามระดับนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่ายางมะตูมยางอะไรนะไข่สามระดับแบบนี้นะฮะนี่ดูนะฮะโอ้โห ว้าวว้าวว้าวเลยนะฮะ อืมไข่สามระดับนะครับผม เป็นไงน้องไก่
โอ้โห
ยอดปะล่ะ
ดู นี่ครับ
อืม เข้าปากเลย อุ้ยเสือเข้าถ้ำนี่มันไข่เข้าปากนะฮะ สุดจริงๆอุ้ยหน้าอย่างฟิน โอ้โห กินนี่นี่
มีไข่แดงสุดเลยครับ
ครับไข่เป็ดนะฮะ
ใช่มันมีน้ำด้วยครับ
เนาะ ไข่เป็ดนี่มาจากเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยมันมีน้ำด้วยแต่น้ำมันหมดแล้วครับ
โอ้โห เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดโอ้โหนี่ระดับไหนเนี่ย ระดับระดับ
ระดับเป็ดครับ
ระดับเป็ดนะฮะโอ้โห โอเค เย็นเลยนะฮะดูโอ้โหว้าวว้าวเลย อืม ม หน้าอย่างฟิน โอ้โหเยิ้ม อืมเยิ้มเยิ้ม สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆ โอ้ย วันหลังนี่ น้องกายต้องทำเมนูเด็ดๆที่สุดแล้ว นะ
ใช่
อย่างทอดไข่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเซฟกาย
ใช่
กระทะร้อน นะใช่ไหม ล้างถ้วยเองก็เป็นใช่ไหม กินแล้วก็ล้างถ้วยเลยใช่ไหม
แบบใส่ ใส่ ใส่น้ำมันอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ ใส่สบู่ใส่สบู่
เอาใส่ทำไมสบู่
อ่า ก็คือ ใส่ น้ำมันเหรอ มันนั่นมันเป็น ที่ล้างจานไง
อ๋อสันไลด์
อะไรล่ะ
ไอเราก็นึกว่าจะเอาสบู่มาทอด
<laughs>
งงเลย โอ้โหพอจะหมดละ อร่อยมากๆเลย อืม อืม โอเคโอเค
ของกลางก็สอง
นะ กินไม่หมดอ่ะ
อืม
อืม นะเราเปลี่ยนกันกิน น้องกายเอาให้พ่อพ่อก็เอาของพ่อให้น้องกายอ่ะ นี่ไง
โอเค
ถูกถูกใจไหมล่ะ อืม สลับกันไง นะ ใส่ซอสด้วย ซอส อิ่มไหม เอาน้ำไหม
เอา
เอาน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำให้แป๊บหนึ่ง อืมอืม
นะครับ
อ่ะ โอ้โห นะฮะ น้องกายของเรา เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อิ่มแล้วใช่ไหม
โอ้โหน้ำแข็งมาด้วยโอ้ไม่ใช่น้ำแข็งนี่หว่า
นะกินเลย
แซ่บ
อืม โอ้ยสองคำสุดท้ายแล้ว
แซ่บจัง
อืม โอ้โหเหยาะซอสลีลาการเหยาะนะแบบป๊อกป๊อกนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหดูว่า อือหือปิดตั้งป๊าบเข้าให้ เออเอาละเออ โชว์สเต็ปไปหนึ่งที นิ่มนวลและชวนชื่นนะฮะ อืม
เค็ม
โอ้โหเค็มโอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะอร่อยก็เห็นใส่เป็นโอ้โหเป็นช้อนเลยเมื่อกี้ ไม่ใส่ข้าวก็เค็มมาดิ อ่ะ อะไรอะไรอีก นี่เป็นการทำกินเองครั้งแรกนะฮะของน้องกาย เป็น แกเลือกเป็นเมนูต้มไข่นะครับผม ทำกินเอง ยอดจริงๆ เปิดอีกแล้ว ดูแล้วน่าจะอิ่มแล้วนะครับข้าวในจานนี้น่าจะไม่หมด หมดไหม หมดอืมหมดนะฮะรอดูนะครับว่าจะหมดไหม เมื่อคืนนี้ท่องกอไก่ไป ถึงอะไรนะถึงสอนศาลาเงียบเหงานะฮะ ซอพระฤาษีหนวดยาวนะหนวดยาวหนวดนี่ยาวเลยนะ
หนวดยาวมาถึงนี่เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฤาษีจำศีล
โน่หนวดยาวมาถึงนี่เลย
ใช่ไหม เออเออนั่นแหละ <laughs> กินเถอะเออกินเถอะ กินเถอะ ไข่เยิ้มๆ โอ้โห โอ้โห
อืม
ยอด
อร่อย
อร่อยนะฮะ ยอดสุดยอดอ่ะเอ็ด เหลืออะไรอีก
เหลือ เหลือสาม เนี่ย
เหลือสามชิ้นนะ
ไข่
<laughs> ดูแล้ว ดูแล้วน่าจะแบบว่าไก่สองฟองนี่กระเพาะนี่โอ้โหบานเลยนะ ใหญ่แล้วนะ ไหวไหม
อันนี้ก็สองฟองอ่ะ
ไหวไหม เออขอขอไข่ไงขอไข่ไง อืม สองฟองไง อืม
ไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนี่ย
นะ
เนี่ยแม่มันเป็นสีขาว
อันนี้ไข่ผสมไงเป็ดกับไข่โอ้เป็ดกับไก่ ฮะกินเลย อิ่มแล้วเหรอ น่าจะอิ่มแล้วนะครับผม นะเอาถ้าอิ่มแล้วก็ลาคุณผู้ชมเลย
ลาก่อนครับ
นะ ถ้าอิ่มแล้วก็ เอาไว้ดูน้องกายทอดไข่นะครับผม ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ สวัสดี โอเคบ๊ายบาย